ก่อนที่โลกจะมีรถไฟ ก่อนที่มนุษย์จะเดินทางข้ามประเทศในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ชีวิตของมนุษย์เดินช้ากว่านี้มาก ในอดีต การเดินทางคือการเอาชีวิตแลกเวลา ม้า เรือ และสองเท้า คือความเร็วสูงสุดที่มนุษย์มี จนกระทั่งศตวรรษที่ สิบแปด มนุษย์ค้นพบว่าไอน้ำสามารถทำให้เหล็กเคลื่อนที่ได้ เครื่องจักรเริ่มมีหัวใจ และโลกเริ่มเปลี่ยน ปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ รถไฟไอน้ำคันแรกของโลกวิ่งสำเร็จ วันนั้นมนุษยชาติไม่ได้แค่สร้างเครื่องจักร แต่มนุษย์สร้างอนาคต รถไฟเชื่อมเมือง เชื่อมผู้คน เชื่อมเศรษฐกิจ ทำให้โลกใบใหญ่ใกล้กันอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน และแล้วเสียงหวูดนั้นก็ดังมาถึงสยาม ในสมัยรัชกาลที่ ห้า ประเทศไทยเริ่มวางรางเหล็กลงบนผืนแผ่นดิน ทางรถไฟสายแรกกรุงเทพอยุธยา คือสัญลักษณ์ของประเทศที่กำลังเข้าสู่โลกสมัยใหม่ รางรถไฟแผ่ขยายไปทั่วประเทศ เมืองเกิดขึ้นรอบสถานี ชุมชนเติบโตตามรางเหล็ก รถไฟไม่ใช่แค่พาหนะ แต่มันคือเครื่องจักรสร้างชาติ จากไอน้ำสู่ดีเซล จากดีเซลสู่ไฟฟ้า จากเสียงหวูดดังในป่า สู่รถไฟความเร็วสูงในมหานคร แต่ไม่ว่ายุคจะเปลี่ยนไปอย่างไร วินาทีที่รถไฟออกตัว คือวินาทีที่มนุษยชาติเลือกที่จะไม่หยุดอีกต่อไป นี่คือเรื่องของรถไฟ และนี่คือเรื่องของมนุษย์